สมุนไพรกับยาห้ามทานร่วมกันจริงหรือเปล่าคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สมุนไพรเนี่ยก็สามารถทานคู่กับยาได้เนาะ แต่ก็มีสมุนไพรหลายชนิดนะคะ ที่ห้ามทานคู่กับยาเช่นกันนะคะ ถ้าเราจะดูเอาง่ายๆเนาะ ก็คือถ้าสมุนไพรนั้นนะคะ ออกฤทธิ์เดียวกันกับตัวยานั้นเนาะ ถ้ามันเสริมฤทธิ์กันนะคะ ทำให้ฤทธิ์ยาเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ไม่ควรทานคู่กันเนาะ หรือว่ายากับสมุนไพรนั้นนะคะ มีผลข้างเคียงเดียวกันเนาะ หากว่าเราทานคู่กันนะคะ ก็จะเพิ่มผลข้างเคียงให้มากขึ้น อันนี้ก็ไม่ควรทานคู่กันเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นตัวของฟ้าทะลายโจรเนาะ ห้ามทานคู่กับพารานะคะ เนื่องจากว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์ต่อตับเช่นเดียวกับพารานะคะ ถ้าหากว่าทานคู่กันนะคะ ผลข้างเคียงต่อตับเนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองนะคะ สารสกัดใบแปะก๊วยไม่ควรทานคู่กับยาที่มีฤทธิ์ละลายริ่มเลือดนะคะ เนื่องจากว่าสารสกัดใบแปะก๊วยเนี่ยมีฤทธิ์ละลายริ่มเลือดเช่นเดียวกันนะคะ หากว่าทาน